โอ้โอเคครับทุกคนเมื่อกี้นี่บอกเลยครับว่าหวุดหวิดมากเลยนะครับเราเนี่ยเพิ่งรอดจากเครื่องบินตกมาเลยนะครับผม
นี่ถือว่าพวกเราโชคดีมากเลยนะ รอดจากเครื่องบินตกมาได้เนี่ยโอ้สุดยอด
ใช่มันตกตรงนู้นใช่ไหมครับเราอยู่ตรงนี้เอง ก็เลยรอดแค่นั้นไม่มีอะไรเลยครับ สำหรับการที่หลงป่าหลายๆวันนะครับสิ่งที่สำคัญเลยเนี่ยเราจะต้องหาแหล่งอาหารนะครับเพื่อมาเป็นพลังงานในการประทังชีวิตให้กับเราก่อนนะครับมันจำเป็นมากโอ้โอ้ดูนู่นครับดูนู่น นั่นครับต้นนี้นะครับมันก็คือต้นลาดแกงนะครับผลของมันเนี่ยจะถูกห่อหุ้มด้วยสิ่งที่ดูคล้ายๆพลาสติกนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ครับมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติฉะนั้นไม่ใช่แน่นอนครับผมข้างในเนี่ยก็จะเป็นอาหารเป็นแหล่งพลังงานที่สัตว์ทั่วทั้งป่าเนี่ยกินมันเป็นอาหารนะครับต้นลาดแกงนี้นะครับผลของมันเนี่ยจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งก็คือมันจะมีรากที่ยึดเหนี่ยวตัวผลกับต้นเอาไว้นะครับมันค่อนข้างยากครับที่จะเอามารับประทานเพราะฉะนั้นเราต้องมีความสามารถนิดนึงครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับเราจะสามารถแกะมันยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้อง ค่อยๆแกะ
เฮ้ยเดียกะเพรากินเหมือนกะเพราเลย
อันนี้เนี่ยเรียกว่าผลหมูกระเทียมนะครับข้างในก็จะมีเป็นเนื้อสัตว์เออไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อสัตว์นะครับเป็นสิ่งที่เกิดจากต้นไม้นะครับมันก็คือผลไม้นะครับผม อืมใช้ได้เลยถือว่าโอเคนะครับถ้าเทียบกับร้านข้างทางอื่นๆเนี่ยเจ้าเด็ดครับผม
ต้น ต้นหรือร้านสรุป
ต้นต้นครับผมเดินป่าก็อย่าลืมนะครับก็มากินต้นนี้เนี่ยก็รีวิวให้ดาวเขาด้วยนะครับ
โจโฉครับส้มๆนั่นคืออะไรครับ
อ๋อส้มๆนี้ใช่ไหมครับอันนี้เนี่ยคือผลแกงส้มครับผม
เดอะสตาร์
แกงส้มเฉยๆครับเนี่ยครับมันมีก็ผมค้างให้เราไงแป๊บหนึ่ง
เอา เอาเมื่อกี้เหรอเอาเมื่อกี้คือเพลงขึ้นแล้ว
ใช่ ใช่
เทคสอง โจโฉสายเวทครับอันนั้นส้มๆคืออะไรครับ
อ๋ออันนี้เหรอครับอันนี้เนี่ยคือผลแกงส้มครับผม
เดอะสตาร์
เห็นใครๆเขาบอกว่าคน
เออไม่ดิ ไม่ต้องร้องดิพี่
กลัวโดนลิขสิทธิ์
อ๋อ
โอ้นั่นนั่นต้นอะไรครับ
หมดที่บอล
อ๋อนั่นมันต้นอะไรครับพี่พี่โจ
อ๋ออันนั้นนะครับคือต้นน้ำปลาพริกนะครับ
เฮ้ยแต่แถวบ้านผมเรียกพริกน้ำปลานะ
มันก็แล้วแต่คนท้องถิ่นนะครับว่าถิ่นไหนเรียกว่าอะไรครับ
เป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนใต้ครับ
ใต้เลย
ใต้ใต้ตีนพี่บอล
คือบ้านผมก็เรียกพริกน้ำปลาไง
มันก็แล้วแต่ถิ่นนะครับผมเพราะว่าบางบ้านเนี่ยก็ใส่น้ำปลาก่อนบางบ้านก็ใส่พริกก่อนอะไรเงี้ยครับก็จะเรียกตามสิ่งที่ใส่ก่อน
ถ้าเป็นบางบ่อ
บางบ่อก็จะใส่ปลาสลิดก่อนครับผม
คืออะไรบางบ่อคืออะไร
ปลาสลิดบางบ่อไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้
จริงปะเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปดูนะครับว่าต้นพริกน้ำปลาหรือว่าต้นน้ำปลาพริกเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพาไปดูนะครับผมสำหรับต้นพริกน้ำปลานี้นะครับมันก็จะมักเกิดอยู่ใกล้ๆกับต้นราดแกงทางนู้นนะครับผม
อ๋อ
ใช่มันจะอยู่ใกล้ๆกันเลยถ้าเราเจอต้นราดแกงเนี่ยสันนิษฐานไว้เลยนะครับแถวๆนี้เนี่ยจะต้องมีต้นพริกน้ำปลาอย่างแน่นอนครับผมมันก็จะมีถุงเอ้ยไม่ใช่สิตัวที่ห่อหุ้มเนี่ยน้ำในผลของมันเนี่ยนะครับอยู่ข้างใต้เหมือนกันเลยนี่นี่ ยังอีก
เนี่ยฮะ
ยังยังไม่มาซูมอีก สังเกตง่ายๆนะครับมีรากเหมือนกันแล้วก็ตัวเปลือกเนี่ยใสเหมือนกันนะครับมันก็จะง่ายกว่าทางข้าวราดแกงนะครับเอ้ย <laughs> วิธีกินมันก็จะง่ายกว่าต้นราดแกงนะครับง่ายๆเลย อืมพอใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันช่วยชูรสชาติของตัวผลราดแกงเนี่ยได้ดีมากเลยนะครับ อืม กินเสร็จมันมีผลเนี่ยครับเก็บไปทิ้งให้เป็นที่ด้วยนะครับผม อ่าฝากไว้ด้วยครับ
เฮ้ยเรามากันสองคน
<laughs> หลังจากที่เมื่อกี้เนี่ยเราได้หาอาหารจากแหล่งบนบกไปแล้วนะครับต่อไปเนี่ยผมจะพาไปดูว่าอาหารจากแหล่งน้ำเนี่ยมีอะไรให้กินบ้างก็เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็เมื่อสักครู่นี้นะครับพื้นที่นี้เนี่ยได้หว่านแหเอาไว้แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูว่าเราสามารถจับปลาหรือหอยปูอะไรพวกนี้เนี่ยมากินได้บ้างครับผม โอ้ปลาดึงปลาดึงปลาปลามันดิ้นแรงมากผม
โหตัวใหญ่เนี่ยตัวใหญ่
ใช่ใช่ โอ้ยเหี้ยโอ้แหมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
เอาวาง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 
อ่า
เอาหินทุบก่อนนะเผื่อยังไม่ตาย
เดี๋ยวจะกินไม่ได้นะ
เอาละ
ผมจะผมจับปลาได้
โอ้สุดยอด
เฮ้ยเก่งนะครับจับปลามือเปล่ากล้องมาดูใกล้ๆนะครับผม ก็ตรงนี้เนี่ยมีปลาสามแม่ครัวนะครับก็มีปลาซีเล็กทูน่านะครับมีทั้งทูน่าสลัดทูน่าในน้ำเกลือนะครับ นี่ก็น่าจะเป็นปลาจากแหล่งธรรมชาติแถวนี้นะครับผมวิธีกินนะครับง่ายๆมากเลยตัวปลานี้นะครับจะมีเป็น เอ่อผม
ก้างฮะ
ใช่ครับเป็นก้างพิเศษของมันนะครับ โอ้ดูดูดู
ยังสดอยู่เลยครับ
เลือดเลือดครับเลือดเลือดผมจะลองชิมนะครับ
นี่กินดิบได้เลยเหรอ
กินดิบได้เลยครับเป็นซาชิมิครับผม อืมลองลองกินดูครับ ลองดู คุณบอลลองไหมครับ อร่อยนะเนี่ยเนี่ย ไม่กินหรอถ้าเราจับมาแล้วไม่กินเนี่ยนะครับมันจะทำลายธรรมชาติเราซะเปล่าๆนะครับผมกินครับลองกินดู
อันเดียว อิ่มครับอิ่ม
อ่าเดี๋ยวผมป้อนให้นะ
โอ้โห เอาไม่ได้เหรอ
อ้ามอืม อร่อยครับอร่อย
ยังสดอยู่เลยครับ
ใช่ใช่ ก็เก็บไว้นะครับตอนที่เราเดินป่าเนี่ยเดี๋ยวค่อยเอามากินต่อ
มดแดง
โอ้ โห
อ๋ออยากลองกินมดแดงเหรอครับ ก็นะครับหลังจากที่เราหาอาหารอะไรเสร็จสรรพได้แล้วเนี่ยต่อไปก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งในการเอาตัวรอดนะครับนั่นก็คือน้ำดื่มนะครับผมน้ำดื่มเนี่ย
ในป่ามันไม่มีน้ำ
โอ้ยอยู่น้ำอ๋อน้ำ
เออน้ำดื่มในป่าเนี่ยค่อนข้างหายากนะครับผมจะมาให้ดูกับเจ้านี่ครับ
แตงโมเหรอครับ
แตงโมวะ มันคือแตงโมสูบนะครับผม
แต่ลูกลูกเล็กอย่างนี้เราจะกินน้ำพอเหรอครับ
มันต้องอาจจะมีอุปกรณ์ช่วยนิดนึงนะครับผมซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญที่ใครเดินป่าเนี่ยเขาก็พกกันนะครับเดี๋ยวเราเราจะตัดเจ้าตัวผลสูบเนี่ยออกมาก่อนนะครับผมจะโชว์มายากลนะครับผม นี่เป็นไง มีดเจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ นึกถึงวันวานเลยว่ะ
แล้วก็ติดเหลืองติดมาสองทีมแล้ว
<laughs> วิธีการกินนะครับเราจะต้องใช้อุปกรณ์ที่คนเดินป่าเนี่ยเขาพกกันนะครับผมนั่นคือ เจ้าตัว ตัวสูบลมนะครับผม เราจะสูบลมเข้าไปที่ผลนี้นะครับผมพอมันพองขึ้นมาเนี่ยเราก็จะสามารถเจาะแล้วก็กินน้ำมันได้เลยนะครับผม
โอ้
น่าเห็นไหมครับเดี๋ยวครับเดี๋ยวเราจะมาผ่ากินกันนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล้างล้างมีดหน่อยจะได้สะอาด
เรื่องสุขอนามัยสำคัญนะครับ
อ่ามันใน
เราก็เราก็มีน้ำไม่ใช่เหรอ
หมดหมดแล้วหมดแล้วเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
ต้องรอกิน
อ๋อ
หมดแล้ว
ละเออหมดละหมดละ ไหนๆวันนี้พวกเรา OVERACT นะฮะได้มาเจอผลไม้พิสดารทั้งทีหนึ่งเดี๋ยวเราสองคนจะมาลองสูบ
สูบ
ด้วยพวกเรากันเองนะฮะเอานะ
ใหญ่ขึ้นแล้วล่ะ
โอ้ ใหญ่แล้วครับโอ้ โอ้โอ้ อย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับผมใช้ไม่ได้ เสียของเลยเดี๋ยวเรามาลองลูกใหม่กัน
ไม่ไม่เป็นไร
ไม่ไม่เอาละ
พอละเหนื่อย
ไม่เอาแล้ว แล้ว
เฮ้ยเฮ้ยคุณโจโฉสายเวทครับอันนั้นหมีปะครับน่ะดูน่าจะอันตรายนะครับ หู ตัวใหญ่มากอ่ะ
เฮ้ย ยังไม่เห็นอีกเหรอ
เห็นยังเนี่ย
ตรงไหนนะ
ตรงนู้นตรงนู้น
อ๋ออ๋ออ๋อโอ้ นั่นนั่นเป็นหมีนะครับแต่ว่าเขานิสัยของเขาเนี่ยหมีชนิดนี้มันไม่ค่อยดุร้ายเท่าไหร่นะครับผม
อ่า
เป็นหมีน่ารักก็ถ้าเราเจอหมีชนิดนี้นะครับเป็นมื้อโนชาของเราอีกมื้อเลยเราจะไปลุมกินเขากันอร่อยครับผมไปก็นี่นะครับก็คือ หมีเยลลี่นะครับผมวิธีการกินเนี่ยมันจะดูโหดร้ายไปนิดนึงแต่ว่าเรากินกันแบบนี้นะครับมันจะให้พลังงานกับเรา
อิ่มไปสองวันแล้วเนี่ย
ใช่ครับตัวมันค่อนข้างใหญ่แล้วก็มีให้กินเยอะนะครับผมเนี่ยอิ่ม เป็นไงครับ
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะตัวตัวอะไรอยู่ในป่าครับเนี่ย
โอ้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 รถครับรถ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  ไปกรุงเทพนะครับเราโชคดีมากนะครับผมเออมีประตูอ๋อประตู ตอนนี้นะครับเราโชคดีมากนะครับผมมีคนขับรถเข้ามานะครับจะทำให้เราเนี่ยขอติดรถออกไปสู่โลกภายนอกได้นะครับผม กรุงเทพกรุงเทพ ไปเลย ก็นะครับ เดี๋ยวผมจะออกไปสู่โลกภายนอกแล้วนะครับผมก็จบแล้วนะครับสำหรับคลิปการเอาตัวรอดจากเครื่องบินตกไว้เราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับถ้าเรามีโอกาสโชคดีครับผมบ๊ายบาย ไปเลยครับบ๊ายบายครับบ๊ายบาย